เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ 27 เมษายน 2568 สวัสดีครับ การที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้น เราต้องมีแผน เราต้องมีกำลัง มีวิธีการ เครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยให้เรามุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายได้ เรามีข้อดี เรามีเครื่องมือของเราเอง เครื่องมือแรกเลย ผมพูดถึงเรื่องของรอยยิ้ม ยิ้มสยาม มันไม่ใช่แค่รอยยิ้มนะครับ มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต ไม่มีที่ไหนในโลกที่เขามีรอยยิ้มแบบของพวกเราคนไทยได้ เป็นยิ้มที่ยิ้มได้ทุกสถานการณ์ด้วยนะฮะ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คนไทยมีน้ำใจ เป็นคำพูดติดปากที่เรารู้ๆกัน คนไทยช่วยเหลือกัน คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน น้ำใจคนไทย ในสถานการณ์ปัจจุบันน่าเสียดายที่มีหลายๆคนเขาใช้ข้อดีของเราเนี่ย ความมีน้ำใจของเราเนี่ย มาเป็นช่องทางในการหลอกลวงพวกเรา อันนั้นน่าเสียดายจริงๆ คนเหล่านั้นไม่น่าทำมาหากินแบบนี้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ก็คือ อะไรที่เป็นจุดดี เป็นเรื่องดีของเราเนี่ย เราอย่าไปลดความดีของเรา แต่ให้เราเพิ่มเรื่องอื่นๆ ที่จะขึ้นมาช่วยเหลือ เช่น เรื่องของการมีน้ำใจเนี่ยเป็นเรื่องดีดีมากๆ เป็นคุณธรรมประจำชาติ พูดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราต้องไม่ลด แต่เราต้องเพิ่มในเรื่องของความรอบคอบความรู้เท่าทัน อย่างถ้าเป็นพวกของเรื่องของแก๊งต้มตุ๋นเนี่ย เราก็คงต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ว่าไอ้ลักษณะแก๊งต้มตุ๋นมันเป็นอย่างไร เขาจะเข้าช่องไหนมาอย่างไรเนี่ย เราก็จะต้องไม่ตกเป็นเหยื่อ หรือรู้เท่าทันนะแต่ว่าในขณะเดียวกันความมีน้ำใจของเรานี้ เราจะต้องรักษาไว้ให้เป็นคุณธรรมของพวกเรา ยิ่งต่อไปเนี่ยผมมองว่าสถานการณ์รอบด้านมันอาจจะยิ่งหนักมากขึ้นลำบากมากขึ้นเนี่ย ความมีน้ำใจมันอาจจะได้รับบททดสอบหนักๆมากขึ้นก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากมาเล่าเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลได้รับน้ำใจจากผู้คน ผมเชื่อว่าบางครั้งถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ได้รับความช่วยเหลือได้รับน้ำใจเนี่ย บางเรื่องเนี่ยเราจำได้ชั่วชีวิตเลยนะ ทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ที่เราจะจดจำได้ไม่ลืมเลยอะฮะ เรื่องแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของการนั่งรถเมล์ ผมเป็นเด็กที่ต้องนั่งรถเมล์ไปกลับไปโรงเรียนเนี่ยตลอดนะครับ ตั้งแต่เด็กๆ การนั่งรถเมล์ ผมมีประสบการณ์ว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องประสบการณ์ชีวิตของเราอะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งถ้าคนเราไม่เคยมีประสบการณ์นั้นร่วมกันเนี่ย บางทีพูดไปจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยประสบการณ์คนมันแตกต่างหลากหลายมากๆ ถ้าใครเคยได้ยินเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะร้องว่ารถเมล์บริการแจ๋วแจ๋วสองแถวบริการดีดีเป็นบุญของผู้โดยสารใช้บริการกันแน่นทุกที คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งเนี่ยนะฮะ เพลงนี้ก็เก่าแล้วนะ ผมว่ามาเปิดฟังอีกสำหรับคนที่เคยนั่งรถเมล์นะครับ ยังรู้สึกว่าเพลงนี้ก็ยังทันสมัยอยู่นะ เป็นภาพบรรยากาศของรถเมล์ในเมืองกรุงจริงๆอะรถเมล์กรุงเทพ คนต่างจังหวัดอาจจะถ้าไม่เคยมานั่งรถเมล์ในกรุงเทพก็อาจจะไม่เคย ไม่รู้ประสบการณ์นี้นะครับ คนกรุงเทพเองอะถ้าไม่เคยนั่งรถเมล์ในลักษณะแบบนั้นก็ไม่รับรู้อีกอะมันคือประสบการณ์อะไร ผมมีเพื่อน อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับแต่ผมรู้ว่ามันมากกว่าหนึ่งคนนะ ที่เขาไม่เคยนั่งรถเมล์เลย รู้ได้เพราะว่าเขาเป็นคนบอกเองว่าที่บ้านเขาเนี่ยไม่เคยให้เขานั่งรถเมล์เลย ตอนนั้นผมก็จำไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไรกันนะครับแต่เขาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมา ทำให้ผมได้รับรู้ว่าเออจริงแฮะมีคนที่ไม่เคยนั่งรถเมล์เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าบรรยากาศของรถเมล์มันคืออะไร เราคงต้องหาดูหนังสำหรับคนที่ไม่เคยนั่งรถเมล์นะครับอาจจะดูหนังดูภาพถ่ายเอา หรือฟื้นบรรยากาศประสบการณ์นั้นๆไปนะฮะ เด็กนักเรียนเนี่ยตอนเช้าไปโรงเรียนก็ช่วงเวลามันก็พอๆกับ พี่ๆผู้ใหญ่ที่เขาไปเข้าทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นรถเมล์ช่วงเช้าก็จะค่อนข้างแน่นก็เป็นเรื่องปกติ อีตอนที่พวกเราเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านนั่งรถเมล์กลับบ้านเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่พี่ๆเขาก็ เลิกงานแล้ว พอดีพอดีกันน่ะ 3 โมงครึ่ง 4 โมงหลังจากนั้นนะครับเด็กผู้ชายบางทีก็เล่นบอลต่อเล่นอะไรต่อก่อนจะกลับบ้านนะฮะ แล้วก็มีรถติดอีกสภาพรถติดอีก โดยรวมๆก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยที่ต้องนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนเนี่ย ช่วงเช้า ก็แน่น ช่วงเย็นนั่งกลับบ้านก็แน่น พวกเราต้องเจอกับรถเมล์ที่แน่นทั้งขาไปขากลับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเด็กคนไหนชอบการนั่งรถเมล์นะครับ ไม่สนุกอะ แล้วรถเมล์เวลามันแน่นนี่มันคือมันแน่นจริงๆนะ มันแน่นแบบ ถ้าคนไม่เคยนั่งรถเมล์แน่นๆเนี่ย จะไม่เข้าใจอะบรรยายยังไงก็คงจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าพวกเราเคยเห็นภาพของไอ้ รถไฟฟ้าของญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นสารคดีที่ต้องมีคนคอยผลัก ให้ผู้โดยสารเข้าไปเพื่อจะปิดประตูลงไปให้ได้มันแน่นขนาดนั้นนะฮะ รถเมล์ไทยเวลาที่มันแน่นๆเนี่ยมันก็แน่นผมว่าไม่น้อยหน้าระดับนั้นนะครับ แล้วถ้าเป็นบรรยากาศของตอนเช้าคือสำหรับเด็กๆที่ไปเรียนตอนเช้าเนี่ย บางทีมันยังไม่ค่อยตื่นหรอกเด็กอะ แล้วตอนเย็นๆเหนื่อยๆกลับมาเนี่ย บรรยากาศมันไม่ใช่บรรยากาศที่คนร่าเริงสดใสขึ้นมาพบปะเจอกัน แต่มันเป็นบรรยากาศของคนที่ต่างคนต่างเร่งรีบมีธุระส่วนตัวจะต้องไปทำ ถึงตอนเย็นก็บรรยากาศของต่างคนต่างก็เหนื่อยแล้วอะอยากจะกลับบ้าน แล้วรถก็แน่นเป็นปลากระป๋อง ก็แน่นจริงๆกลิ่นตัว กลิ่นอะไรสารพัดถ้ามีใครผายลมขึ้นมาทีนี่โอ้โห เป็นเรื่องนะ พูดถึงเรื่องนี้เพื่อให้เห็นภาพรวมของบรรยากาศรถเมล์ ไอ้บรรยากาศแบบนี้เนี่ย ถ้าคิดกันจริงๆนะผมว่านะ คนมันน่าจะเห็นกับตัวนะ คือมันน่าจะตัวใครตัวมันสุดๆแล้วอะบรรยากาศการนั่งรถเมล์เนี่ยนะฮะ แต่ปรากฏว่า ไอ้รถเมล์บ้านเรารถเมล์ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ แม้ว่ามันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้จริงๆนะ แต่คนยังมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันจริงๆนะบนรถเมล์ เราจะเห็นเป็นเรื่องปกติเลยครับผมไม่รู้ว่าสมัยปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่ไหมนะเพราะว่าผมห่างเหินจากการนั่งรถเมล์ไปไหนมาไหนไกลๆเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับ แม้จะยังจะต้องนั่งรถเมล์อยู่ก็ตามนะฮะ แต่มันไม่ได้เป็นกิจวัตรประจำวันแบบสมัยก่อนแล้ว แล้วหลังๆเวลาผมนั่งรถเมล์เนี่ยก็เห็นว่ารถเมล์ อย่างน้อยสายที่ผมนั่งนะมันก็ไม่ได้แน่นเอียดแบบที่เป็นเหมือนแต่ก่อนนะฮะ เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีพวกรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรพวกเนี้ย มาแบ่งเบาผู้คนออกไป คือบรรยากาศบนรถเมล์เนี่ย เท่าที่ผมจำได้เนี่ยจะเห็นเป็นเรื่องปกติเลยที่ เวลามีเด็กขึ้นไปบนรถเนี่ย ผู้ใหญ่ แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยนะ เขาจะช่วยถือกระเป๋าให้เด็กนักเรียน มันเห็นได้ตลอดนะครับมันเห็นได้ตลอดจริงๆ การช่วยถือกระเป๋าให้เด็กนักเรียน การช่วยถือของหนักๆให้กับ ผู้โดยสารคนอื่นๆเป็นเรื่องที่ผมเห็นเป็นปกติเลยนะ สำหรับเด็กผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอ คนที่ลุกให้นั่ง ภาพรวมของบรรยากาศโดยรวมของการขึ้นรถเมล์นั่งรถเมล์เนี่ยก็เป็นทำนองนี้ แล้วพอเราขึ้นรถเมล์ไปแล้วเนี่ย เราก็จะ คือจะต้องทนอยู่กับบรรยากาศนั้นน่ะกับสถานการณ์นั้น ไม่รู้ว่ามันแน่นขนาดไหนก็ต้องอยู่แบบนั้นน่ะ จนกระทั่งจะถึงป้ายที่เราจะลง คือเราไม่สามารถหนีจากสถานการณ์นั้นได้เลย จนกว่าจะถึงป้ายที่เราจะลง บรรยากาศโดยรวมก็เป็นอย่างนี้นะฮะ มีครั้งหนึ่งที่ ผมนั่งรถเมล์กลับบ้าน นี่เป็นเหตุการณ์ที่จำได้เลย ผมว่า อาจจะมีหลายคนเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่รถมันแน่น มันแน่นมากๆ แล้วก็วันนั้นก็รถติดปกติอีกเช่นเดียวกัน ผมก็ยืนไปตามปกตินะครับ บนรถแน่นๆนั้นกลับบ้าน ตอนขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรก็เป็นปกติดีนะครับ ยืนไปยืนไปสักพักหนึ่ง ไม่รู้ใครเคยเป็น ถ้าใครเคยเป็นเหมือนผมนี่จะรู้เลยว่ามันขนาดไหนนะครับ อยู่ดีๆมันรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วเว้ย ข้าศึกโจมตี มันมาแน่ๆเลย มันไม่ไหวแล้ว มันกลั้นไม่ไหวแล้วแน่ๆเลยอะ มันโจมตีขึ้นมาแบบกระทันหันเลยอะว่าไม่ไหวแล้วอะ มันก็อาการของ คนที่จะต้องกลั้นแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยอะ รถก็แน่น คนก็เบียดเสียดยัดเยียดกัน รู้สึกว่า คงจะตัวซีดเลยมั้งหน้าซีด เหงื่อแตกอะไรเงี้ย ต้องอั้นแบบสุดตัว ทรมานมากเลยตอนนั้นน่ะ คือตอนนั้นถ้าเกิดข้าศึกมันทะลุทะลวงออกมาจากด่านปราการนั้นได้เนี่ย ผมคงอับอายขายขี้หน้าไม่รู้จะแบกหน้าไปไว้ไหนอะทั้งรถเมล์นั้นน่ะ คงจะเหม็นหึ่งไปทั่วทั้งรถแน่นอนนะครับ ปรากฏว่าก็มี คุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกนะก็คงเป็นคนทำงานน่ะรุ่นพี่ทำงานก็คงจะเหนื่อยนะ คงจะสังเกตเห็นว่าไอ้เด็กผู้ชายตัวโตๆตัวดำๆตัวโตๆหัวเกรียนๆนี่ มันหน้าซีดเหงื่อตก ท่าทางอาการมันพิลึกพิลึก คุณพี่เขาก็ลุกให้นั่ง เรียกน้องๆมานั่งเถอะ ผมก็เลยได้ที่นั่งนั่นนะฮะแล้วก็ต้องนั่งบิดนั่งบิดนั่งขมิบนั่ง เกร็งมันตลอดทาง แล้วเวลาไอ้ข้าศึกมันโจมตีนี่มันก็แปลกนะเป็นอาการที่แปลกประหลาดถ้าใครเคยโดนนะจะรู้เลยมันเป็นอาการที่แปลก ใครไม่เคยโดนนี่ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เป็นอาการที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับใครเลยก็ตาม ในที่สุดผมก็ทนทน ทนได้จนมาถึงเปิดประตูเข้าห้องน้ำบ้านตัวเองได้ รอดพ้นจากความอับอายขายหน้าที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นเพราะว่ามีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งใจดี มองเห็นไอ้เด็กผู้ชายหัวเกรียนๆตัวดำๆเนี่ย ที่มันกำลังเหงื่อแตกซิกเลย แล้วก็อาการมันผิดปกติแน่ๆ แล้วเขาก็ลุกให้นั่ง ในบรรยากาศที่รถมันก็แน่นเอียดเลยนะ แล้วพี่เขาก็ยังลุกไปไม่ได้ลงป้ายนั้นน่ะเขาก็อีกไกลอะกว่าเขาจะลงอะคือพี่เขาก็เสียสละที่นั่งนั้นให้ผมจริงๆ เป็นเรื่องเล็กๆ การเสียสละที่นั่งให้กับเด็กนักเรียนคนหนึ่งบนรถเมล์ทำให้เด็กผู้ชายคนเนี้ยมันจดจำประสบการณ์นี้ได้ชั่วชีวิตเลย น้ำใจในครั้งนั้นทำให้เขารอดพ้นจากการที่อาจจะต้องอับอายขายขี้หน้าที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตไปได้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ช่วยอะไรได้ก็ช่วย แม้ตัวเองจะต้องลำบากนิดนึง แต่คนนั้นเขาเดือดร้อนมากกว่าก็ช่วยเขาไป นี่คือน้ำใจของคนไทยครับ เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของชนชาติของเรา เล่าเรื่องนี้ด้วยความขอบพระคุณต่อคุณพี่ท่านนั้นนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เคยได้รับความช่วยเหลือได้รับน้ำใจจากพี่คนหนึ่ง แล้วเป็นเรื่องที่เล็กๆที่ผมไม่ลืมเลยชั่วชีวิตนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ